สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยครับ แกเปิดร้านขายของครับอยู่นครปฐม งวดที่ผ่านมาครับ เจ๊อ้อยครับ แกเป็นคนที่ว่าชอบเสี่ยงโชค แล้วแกก็ฝัน อาจจะฝันแปลกพิสดารจากคนอื่นนะ คนอื่นเขาฝันตั้งแต่ได้ตุ้มมงคลมาฝันเห็นพระ ฝันเห็นคนแก่ แต่ไม่เลย ฉันฝันเห็นกบนา ฝันเห็นกบนาว่ากบนาเอาตุ้มมงคลมาส่งให้ฉันอยู่บ้าน พอส่งให้เสร็จ เขาก็เอาตุ้มมงคลกลับไป แล้วสักพักหนึ่งกบนาก็เอาตุ้มมงคลมาให้ฉันอีก แปลกตรงที่ว่าเขาเอาตุ้มมงคลมาให้ฉันหนึ่งตุ้ม ฉันสั่งหนึ่งตุ้ม เขาก็เอาตุ้มมงคลมาให้ฉันหนึ่งตุ้ม แล้วเขาก็เอาตุ้มมงคลกลับไป ฉันก็มองตาม เขาเดินไปประมาณสักห้าก้าว แล้วเขาก็หันหลังกลับ เขาก็เอาตุ้มมงคลมาให้ฉันเต็มกำมือเลย นี่คือความฝันฉัน ฉันเล่าความฝันให้ให้ฟัง คนอื่นฝันเห็นพระคนฝันเห็นคนแก่ แต่ฉันฝันเห็นกบนาเอาตุ้มมงคลมาให้ฉันกับมือ ฉันคิดอะไรไม่รู้นะ ฉันคิดอะไรไม่รู้ แต่ฉันว่าฉันสงสัยฉันคงอยากได้มากเกินไป ฉันฝัน คนอื่นฝันเห็นพระ <coughs> แต่ฉันฝันเห็นกบนา มันแปลกนะ ฉันสั่งตุ้มมงคลกับกบนาแค่หนึ่งตุ้ม กบนาก็เอามายื่นให้ฉันกับมือ ฉันก็เห็นว่าเป็นหนึ่งตุ้ม ฉันรับเสร็จ แล้วกบนาก็หยิบตุ้มมงคลจากมือฉันออกไป สักพักหนึ่งเขาเดินไปประมาณห้าก้าว เขาหันหลังกลับมา ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย เขาเดินกลับมาแล้วเขาก็เอาตุ้มมงคลอ่ะ มาใส่มือฉันอ่ะ ตุ้มมงคลอ่ะเต็มกำมือฉันเลย งวดที่ผ่านมา เจ๊อ้อยครับ แกถูกเลข หกหกห้า แกก็ซื้อตามเลขตุ้มมงคลนี่แหละครับ แกก็ได้ประมาณหนึ่งจนแกตกใจนะ ฉันไม่รู้จะฉัน ฉันไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ฉันก็เลยซื้อเลขตุ้มมงคลแหละ เพราะว่ามันเต็มกำมือฉันเลย กำฉันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว ตุ้มมงคลเต็มกำมือ ฉันกำเนี่ยมันเป็นห้า ฉันก็คิดเก้าห้าห้าเก้าเก้าห้าหกห้าเก้าเก้า แกก็ตีวนไปวนมาตามตรงนี้นะครับ แกก็ถูกเลขหกหกห้านั่นนะครับ คนอื่นฝันเห็นพระ แต่ฉันฝันเห็นกบนา อะไร เอาตุ้มมาให้ฉัน สักพักเอาตุ้มกลับคืน และสักครู่เอาตุ้มมาให้ฉันเต็มมือ นี่คือความฝัน แกเล่าความฝันให้ผมฟังก็ ประมาณนี้นะครับ เล่าไม่ยาวนะฝันสั้นๆ <coughs> แกเช่าตุ้มมงคลจริงๆครับคือหนึ่งตุ้ม ก่อนที่แกจะฝัน แล้วแกก็ได้ทักมาเช่ากับผมอีกรอบหนึ่ง ครับ รอบนี้คือเยอะ พอสมควรครับ เพราะว่าแกก็เหตุผลที่ว่าแกสั่งน้อยครับรู้ไหมครับว่าเพราะอะไรผมไม่ใช่คิดว่าแค่เฉพาะแค่เจ๊อ้อยครับผมคิดว่าน่าจะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเหมือนกัน เหตุผลที่ว่าแกสั่งน้อยอ่ะ ไม่ใช่ว่าแก ประหยัดแกก็อยากได้อยู่ แกสั่งน้อยเพราะว่าแกไม่รู้ว่าจะได้จริงไหม เป็นผมจริงไหม ไม่รู้ว่าของน่ะจะเป็นแบบไหนนี่คือความคิดของแก พอแกได้มาเสร็จปุ๊บแค่ไม่กี่วันครับแกฝัน แกฝันแล้วก็ทั้งฝันทั้งถูกเลข ทั้งได้ของจริงทั้งเป็นกบนาจริงๆฝันเห็นกบนาจริงๆนี่คือทำให้แกมั่นใจเพิ่มขึ้นเลยทำให้แกสั่งเพิ่ม หลายๆคนครับน่าจะประมาณนี้ครับหลายๆคนผมคิดว่าน่าจะเข้าใจเนาะ ประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าบางทีก็ไม่แน่ใจเนาะอาจจะเป็น มิตรก็ได้ ผมก็เข้าใจความรู้สึกหลายๆคนครับที่ว่าทักมาว่าได้ของยังใช่ไหมกว่าจะตอบนะ บางทีครับคนทักมาตั้งแต่เช้าผมตอบประมาณเที่ยงคืนตีสองตีสามก็มีครับเพราะว่ากว่าผมจะไล่ตอบตอบได้นะ คือทุกคนทักมามันก็จะถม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 ทับทับทับไปเรื่อยๆนะครับ มันหลายข้อความมากผมไม่สามารถแบบ ไปสลับนู่นนี่นั่นได้ก็คือผมผมจะต้องไล่ไล่ทีละคนครับเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวมันจะหายใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมันไม่ได้เดี๋ยวมันลง ลงรายการไม่ถูกเดี๋ยวคน สั่งมาแล้วมันไม่ได้ของอะไรประมาณนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าทำไมนานตอบจัง อะไรประมาณนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจว่า คนที่ทักมาเยอะๆแล้วไม่รู้ว่าจะตอบใครก่อนเนี่ยคือมันใช่ครับก็คือผมต้องไล่ทีละคนทีละคนบางที ผมก็ต้องไปอยู่ที่ขนส่งนะ ผมใช้เวลาอยู่ที่ไปรษณีย์ครับสามชั่วโมงครับต่อวัน ผมไปตั้งแต่เที่ยงหรือบ่ายโมงครับกว่าผมจะเสร็จเนี่ย สามโมงครึ่งสี่โมงเย็นครับนั่นแหละครับคือสาม สามชั่วโมงที่ว่าผมต้องไปอยู่นั่น คือผมต้องไปเช็คทีละกล่องไปยื่นเอ่อเช็ครายชื่ออะไรทีละกล่องครับแล้วก็ส่งด้วยเองกับมือครับ แล้วก็มันก็สมทบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็คือ ไม่ได้ตอบ แล้วก็หลังจากนั้นครับ สามสี่ ชั่วโมงเสร็จปุ๊บผมก็ต้องไปกินข้าว นิดๆหน่อยๆครับครึ่งชั่วโมง มันก็กลายเป็น สี่ห้า ชั่วโมงครับที่ว่าผมไม่ได้ตอบมันก็เลยสะสม คือทำคนเดียวครับทำไปเรื่อยๆครับถามว่าเหนื่อยไหม มันก็ไม่ <coughs> ก็ยังไม่หายนะครับ คือตากฝน ตากฝนหลายวันติดๆมากเลยครับแล้วก็ ไอ้นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ส่วนใหญ่ครับคือไม่ค่อยได้นอน คือมันนอนไม่ได้เพราะถ้าละห้าถ้าถ้าหากว่าเราไม่ตอบครับมันก็จะสมทบยาวมากเลย แล้วก็บางคนที่ว่าถ้าไม่นานมากกว่าจะตอบคือถ้าไม่ตอบมันก็จะเป็นดินพอกหางหมูครับประมาณนั้นบางคนก็ไม่เข้าใจเนาะอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจครับแบบพออธิบายไปแล้วบางคนก็ไม่รู้จะฟังไหมแค่นั้นครับ อ่า เจ๊อ้อยครับ ลืมพูดตัวเลขของเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยครับแกฝันเนาะว่าตุ้มมงคลอ่ะคือมันอยู่ที่บ้าน แกเนี่ยคือฝันว่าได้รับตุ้มมงคลกับผมเต็มกำมือแล้วแกก็รับตุ้มครับเอาไปไว้บนหิ้งพระในบ้านของแกนะ เลขที่บ้านของเจ๊อ้อยครับ สามเก้าหก ทับ สามเจ็ดหก นี่คือเลขที่บ้านบางคนถามว่าเลขที่บ้านอะไรมันจะยาวขนาดนั้น ผม <coughs> ผมบอกเลยครับว่า เลขที่บ้านของบางคนครับสี่ตัวห้าตัวก็มีนะครับ ดีนะครับบางเจ้าสองตัวทับสามตัว บางนี้ครับบางคนสี่ตัวทับสี่ตัวก็มีครับ เลขที่บ้านของแต่ละที่ไม่เท่ากันครับไม่เหมือนกัน ที่ไหนแบบแออัดหนาแน่นมากๆก็จะกลายเป็นเลขหลายตัวหน่อยครับประมาณนั้นนะครับ วันนี้ครับเจ๊อ้อยครับแกบอกว่าแกจะซื้อเลขที่บ้านคือสามเก้าหกทับสามเจ็ดหกนี่คือเลขที่บ้าน ผมถามผมไม่ได้ถามอายุครับเพราะว่าเจ๊แกก็พูด ความฝันให้ผมฟังแค่นั้นแล้วก็ความแปลกใจและมหัศจรรย์ใจครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแกบอกแค่เลขที่บ้านว่างวดนี้สิบหกตุลาคมหกเจ็ดแกซื้อเลขที่บ้านคือสามเก้าหกทับสามเจ็ดหกนี่คือเลขที่บ้านที่เจ๊อ้อยแกจะซื้อ เจ๊อ้อยครับแกอยู่นครปฐมงวดที่ผ่านมาแกก็ถูกหกหกห้างวดนี้ขอบคุณมากๆครับที่ว่าทั้งสั่งตุ้มเพิ่มแล้วก็บอกแนวทางตัวเลขแล้วก็ขอให้เจ๊อ้อยครับ ขายของดีๆ แล้วก็มีโชค เยอะๆแล้วก็ขายทุกคนครับโชคดีมันหมานเหมือนกับเจ๊อ้อย